ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับสั่นกระดิ่งด้วยครับเด้อ
เปิดตำนาน อีสานนั้นมีควายใหญ่ ก้องไกล ควายไทยมีมาช้านาน 5,000 ปี ควายนี้คู่ถิ่นอีสาน เป็นตำนานแห่งบ้านเทียนไทยดังไกลทั่วโลก ผ่านมาทำนาเลี้ยงคนทั้งชาติ ลาดใช้ควายเข้าร่วมรบสู้ เสร็จศึกแล้วควายไทยช่างน่าอดสู้ ที่เป็นอยู่จะสูญพันธุ์ลืมการทั้งชาติ พี่น้องไทย ร่วมใจช่วยกันหันมา เห็นคุณค่าให้ควายนั้นอยู่คู่ไทย ร่วมกันสร้างพัฒนา อนุรักษ์ให้ควายคงไทยด้วยหัวใจ ร่วมสร้างสรรค์ของคนควายใหญ่ ด้วยหัวใจ ร่วมสร้างสรรค์ของคนควายใหญ่
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ คน
คน
ควายใหญ่
ควายให ญ่
มื้อนี้ผมกับจ้าเต้ยครับน้องซ้ายกับสิวะเปิดตัว นะครับ ชื่อไหนมาเต้ยตัวนี้
แสนเพชรครับ
แสนเพชรนะครับ แสนเพชรนี่เป็นลูกของ
ขวัญเพชร
ขวัญเพชรนะครับ
กับ แม่
กับแม่แสนล้านหรือแม่คำแสนเก่านะครับซึ่งเป็นควายของ ท่านผู้กำกับเนตขายมาให้พ่อชูนะครับแม่แสนล้านนะครับก็ได้ร้องแชมป์งาน ชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเสี่ยสมบัตินะครับ ซึ่งแสนเพชรอีกอะ จะเป็นสายเลือดของ ขวัญเพชรนะครับขวัญเพชรเป็นลูกของเพชรอุดรนะครับเพชรอุดรกับแม่ขวัญของพี่เอนะครับ ยืนสวยลูกยืนสวย หลังจาก อยู่ในน้ำกันมา1 เดือนครับ กะ เก็บ เนื้อหนังเริ่มมาแล้วก็เลยจะมาเปิดตัวเบื้องก่อนนะครับ แสนเพชรนี่ตัวนี้ก็ อายุ5 ปีนะครับเป็นควาย แม่ลูกแม่แสนล้านนะครับเกิดอยู่กับ เสียตอบลูกศรีนาคาเป็นคนบีดนะครับซึ่งควายตัวนี้เนี่ยผมก็ไปพ่อมา จากอำเภอเพ้นนะครับแล้วก็ถามเฮียตอบแล้วเฮียตอบยืนยันนะครับ ว่าเป็นเสื้อสายของ ขวัญเพชรนะครับซึ่งเป็นเพชรอุดรนะครับ จุดเด่นของควายตัวนี้นะครับที่ผมมักก็คือสายเลือดชัดเจนนะครับเพราะว่าแม่เขาเนี่ย ก็ให้ทายาทหลายๆตัวนะครับเพราะว่าจะเป็น ที่อยู่กับเสียตอบก็มี แม่ดาวนะครับแม่ดาวอุดรนะครับแล้วกับ ที่เป็นลูกพ่อแม่เดียวกันนะครับก็คือ แม่ แสงจันทร์นะครับจุดเด่นนะครับคือ หลักๆลูกแสงอุดรนี่ครับก็คือหางนะครับเบิ้งหาง หางยาวนะครับ ไข่ดีนะครับ ไข่สองเงยซ้ำกันเป๊ะนะครับแล้วก็ไข่จะซีมาข้างหลังนะครับ หางก็ดอกครับ นี่หางก็ดอกหางดำสนิทแทบจะไม่มีคน หางขาวแซมด้วยล่ะนะครับแล้วก็ท้ายเพื่อนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ อ่ะดึงไว้เต้ยดึงไว้อ่ะหยุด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  หยุดลูกหยุด นะครับ กาเบิ้งจาเต้สูงเกือบ190ครับมาจูงควาย <laughs> นะครับ มันกับพ้นแน่นะครับมาเปิดตัวมื้อนี้นะครับให้พี่น้องได้เห็นนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า เปียกก็ซื้อควายตัวนี้มานะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นในพันธุกรรมเขานะครับแล้วไปเบิ้งลูกเขาเนี่ย นะครับ ถ่ายทอดออกมาแล้วไปเบิ้ง10 กว่าตัวนะครับ โอ้ถือว่าใช้ได้ทุกตัวนะครับเป็นควายที่ให้ลูกเรื่องหางเรื่องท้ายเรื่องหางนี่คือพอเป๊ะเลยครับ หน้าเขาครับ คอครับ เบื้องหน้าตาครับ ผมว่าเป็นควายที่หน้าเขารอครับตัวนี้ ตาโปครับ ตาใหญ่ตาแต้มตาแต้ม แต้มเป็นแม่กระเบี้ยครับนี่แต้มชัดเจนนะครับ เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ใหญ่ขนาดเหรียญ5เหรียญ10ใหญ่ครับ นะครับอ่องคอนี่ตรงนี้ อ่องคอขาวใหญ่ครับนะครับ เอกลักษณ์คืออ่องคออ่องล่างนี่ จะเล็บ จะยาวนะครับยาวเลยไปถึงขาสะโพกงาครับเต็มเลยครับนี่ แข้งขามาแล้วครับตอนนี้ เหลือ เอิงมะพร้าวนะครับ <laughs> เอิงมะพร้าวยังไม่ได้สมบูรณ์ปานใดนะครับ รอเบิ้งอีก2 เดือนจะมาอัปเดตให้เบิ้งนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยความสูงครับเดี๋ยวจะว่าให้เบิ้งจะได้จับลูก จับลูกหละ นะครับขยับอีกนิด มาเร็ว อ๋อ นี่นะครับ ครับ ประมาณ100ครับ เห็นปะ ประมาณ157นะครับ ครับ56 57นะครับตอนนี้ กะรอความสมบูรณ์นะครับ ความสมบูรณ์นี่ก็น่าจะได้ถึง160อยู่หรอกครับ นะครับสายย่อสายเพชรอุดรนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เขาก็ มีความคาดหวังที่จะว่าพัฒนาเมียบกนะครับเพราะว่าพื้นฐาน ของเพชรอุดรดียังไงนะครับลูกเพชรอุดรนี่จะเก่งเรื่องหนาเขาอัตลักษณ์แล้วก็หางแข้งขาดีนะครับ ที่เราทำสายเพชรอุดรเนี่ยนะครับ น้ำนมดีครับ เดี๋ยวลูกเพชรอุดรเนี่ยจะอ้วนทุกตัวเพราะว่าน้ำนมเพิ่นดีนะครับแล้วตัวนี้นี่เป็นควายที่เชื่องนะครับ ยืนงาม นะครับคอนี่ ยังมีแต่กระดูกอยู่นะครับล้อสันคออีกหน่อยนะครับ ก็อีกอยู่ประมาณ 2-3 เซนก็จะครบ160แล้วก็น่าจะถึงอยู่ครับ ว่าน่าพลาดนะครับและตัวนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบสายเพชรอุดร ก็ฝากให้ พี่น้องไว้นะครับ รับผสมตอนนี้ก็เปิดรับผสม 1,500 บาทนะครับ สำหรับโครงการที่เราฝากเดี๋ยวเร็วๆนี้ เดี๋ยวเช็ดข้อกันครับมีแน่นอนในราคามิตรภาพนะครับ 1,500 บาทนี่คือผสม 2 เครือนะครับ กลับไปแล้วถ้าปกติดีซ้ำได้2ครั้งนะครับก็เป็นผสม3ครั้งนะครับถ้า3ครั้งปกติก็ต้องไปรักษามดลูกแล้วครับเพราะว่าปกติถ้าผสมจริงเนี่ยมันหนามีปัญหานะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเพชรอุดรก็ฝากไว้ เป็นตัวหนึ่งนะครับในการเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับมื้อนี้นะผมกับจ้าเต้ยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆใครมากก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ